ว้าวเจ้าเดเก้าแล้ว เจ้านกปรอดน้อย ดูฮะขนขึ้นเต็มเลย นี่ ขนสีเทาเริ่มเป็นสีเหมือนแม่แล้วนะ เนี่ย เก้าวันนะเนี่ยดูเก้าวันเขาโตขึ้นมากเลย เนี่ยก็ ถือว่าสุขใจฮะที่น้าเล็กได้แบบ ได้เห็นเขาเจริญเติบโตแบบนี้นะดูพัฒนาการของเขา นะ เนี่ยดู ปีกของเขาดูฮะเนี่ยโอ้โหเป็นสี เทาเหมือนสีแม่นะเห็นไหม ชัดเจนเลย ก็ หลายคนที่ติดตามนะดูอยากให้น้าเล็กถ่ายให้ดูทุกวันทุกวันนะ นะวันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะ เป็นวันที่เก้าแล้วฮะนะตั้งแต่เขา ฟักออกจากไข่มาเนี่ยโอ้โหลืมตาฮะลืมตาละ เนี่ยเนี่ย ดู โอ้ย ดูฮะ แกล้งแกล้งฮะแกล้งสักหน่อยนะ แม่เขาก็อยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยนะ เนี่ยฮะแม่เขาอยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆก็คอยมองดูนะ คอย ร้อง หาลูกนะ คอยดู น่ารักฮะน่ารัก เห็นธรรมชาติแบบนี้เรามีความสุขฮะ มีหมามารบกวนนะครับ อ่ะก็ นี่แหละ ก็คอยแม่ฮะนะช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ก็คอยแม่ เอาอาหารมาป้อนเอาเหยื่อมาป้อนกัน นะ นี่แกล้งอีกแล้วแกล้งอีกแล้วโอ้ย อ่ะไปแล้วไม่แกล้งแล้วนะ รอแม่นะจ๊ะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ